ก็สวัสดีครับก็มาต่อกัน EP 4 นะครับนี่ เราจะแบ่งเป็น EP ไปเลยนะครับนี่เดี๋ยวไปดู LC7 ตัดหญ้าต่อนะหญ้าโคตรรกกันเลยทีเดียวเชียวนะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะรับชม LC7 ตัดหญ้ากันได้เลยนะครับ นี่ครับลุยหญ้ากันมาเลยทีเดียวเชียวนะ ยากครับ ปลาแบมเล็กๆนี่ตัดยากนะ เดินถ่ายยังยากเลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงในการตัดเลยนะ แทบจะไม่เห็นรถไถกันเลยนะครับเนี่ย นี่หมาจู ไอ้หมานี่มัน ไม่ค่อยสนใจอะไรนะรถไถมามันก็ ยังไม่นั้นไอ้ เจว ปิด ไอ้ ปิดดิ ฮะ หนู นี่ครับไอหมาดูเรามันไม่ได้กลัวตายอะไรเลยนะ แหมไล่มันกลับบ้านมันก็ไม่ยอมกลับ นี่ครับงานรถไถของนายหัวก็เนี่ยครับตัดหญ้าใส่ปุ๋ยนะก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ ตัดหญ้ามากที่สุดแล้วนะ ใส่ปุ๋ยนี่รองลงมากันเลยนะครับ แปลงเล็กๆแบบนี้ยังใส่ปุ๋ยด้วยเครื่องหว่านไม่ได้นะครับ มันใส่ได้นะแต่ว่ามันจะเปลือง เพราะทางมันยังไม่ถึงกันนะครับนี่ทางฝั่งนี้กับฝั่งนี้ไม่ถึงกันนะ ก็ ใส่เครื่องหว่านก็ ก็ได้นะแต่ว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ส่วนตัวก็แนะนำนายหัวให้ใส่แบบ เอาปุ๋ยใส่รถยนต์แล้วก็หว่านบนรถเลยนะครับไม่ต้องเดินถือถังอยู่เหนื่อยนะครับ จะเหนื่อยมากหลายๆต้นเนี่ยถ้าปาล์มเล็กๆแบบนี้นะ หากระบะ กวนปูนนะครับ สักลูกหนึ่งแล้วก็ใส่กระบะเทแล้วก็ เอาขันตักสาดบนกระบะ รถยนต์เลย ก็ส่วนมากก็อาจจะใช้โฟวินนะมันจะดีมาก เข้า CL นะแล้วก็เข้าเกียร์หนึ่งก็ ปล่อย ให้มันไหลไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องไปเร่งอะไรมากมันก็จะพอดี คนใส่สองฝั่งนะสาดฝั่งนี้ทีฝั่งนี้ที ถือรวดเร็วนะ ไม่ต้องเที่ยวถือถังอยู่นะเสียเวลา แปลงใหญ่ๆนะ เราเน้นรวดเร็วนะแล้วก็ตรงจุด ไม่เสียเวลาด้วย เป็นอะไรไอ้โจอ่ะ แหมกระโดดมันดังฟึบเลยหมาจู ไหนได้ดูหมาด้วยได้ดูรถไถด้วย ไปเร็ว ไป แหมมั่วจริง โหยกล้อยกล้อ หลุมค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารนะ
เตือนเลย แต่น้ำไปหมด
เกือบไปแล้วเกือบเลย หลุมที่เราฝังโคนต้นมะพร้าวเนี่ย ค่อนข้างจะหลากหลายจุดนะครับเนี่ยเราเยอะเกือบไปแล้วนะ ไปดูหลุมกันดีกว่า นี่ครับร่องรอยเกือบจมแล้วเนี่ยตรงนี้ โคตรอันตรายกันเลยทีเดียวเชียว ก็ติดในนี้ก็สามารถเอารีโวใช้วินดึงได้นะครับ เรา ครบครับอุปกรณ์ในหัวครบอยู่แล้ว มา โอ้โห ไปกลับ4 ครั้งเหมือนกันนะครับแปลงนี้ เฮ้ยล็อกนี้นะไม่ใช่แปลงนี้ แปลงเดียวกันนั่นแหละ แหมต้องหลบมุมตลอดเลยนะ เพราะมันอันตรายจริงๆนะครับเนี่ย เนี่ยหมาจูเรา ไม่ยอมกลับบ้านนะ สงสัยเป็นห่วง อันนี้เร็วมา แหม่เดินถ่ายกันหน้ามืดกันเลยทีเดียวเชียว ไปเร็วหมาโจ ไอ้เจ้าหมานี่ก็ไม่ยอมกลับบ้านนะ ไปเร็ว เราก็ทุ่มเทนะเดินตามรถไถกันเลยทีเดียวเชียวนะเพื่อท่านผู้ชมนะ ได้รับชมทุกๆมุมมองนะ เดินไม่ทันนะ ต้องหลบมุมนะไม่หลบมุมแน่รถไถทับขี้แตกกันเลยทีเดียว มีเศษหินด้วยนะ ไม่ง่ายนะครับเนี่ยอันตรายอันตราย
ไอ้บอลใบหลุดแล้ว
ฮะ โชเฟอร์กลัวใบหลุดนะ ยาใช่
ใบหลุดแต่ไม่
อะไรอ่ะ
ใบ
ไปเลย ไปเลยโชเฟอร์
ใบ
หลุดเหรอ
มา
ไม่หลุด ตัดมันเงี้ย L47 เนี่ยรถที่แรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะ อะไรเสียโชเฟอร์ อะไรเสีย
ไม่ว่าอะไรดังเช็คนะ หรือว่าเราไม่ได้อาบเจระบี
ไม่น่าจะไม่อาจจะระบีมั้ง อ้าวต่อครับต่อ เราก็จะ พอเถียง EP 4นะเพราะว่ามันจะยาวนานเกินนะครับ อีก 2-3 ล็อกนะคงจะไม่ไปถ่ายแล้วแม่งเหนื่อยจะมัดเดินถ่ายเนี่ย ไม่ง่ายเลยนะครับเนี่ย ข้าวก็ไม่ได้กินนะครับ มาถ่ายคลิป เหนื่อยเหมือนกันนะใครว่าทำคลิปไม่เหนื่อยนี่ผมว่าไม่จริงครับแม่งโคตรเหนื่อย โอเคนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ไม่เดินแล้ว โคตรเหนื่อยเลยรกก็รกนะครับ ยาวนานถึง4 EP กันเลยทีเดียวเชียว โอเคนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ <laughs> ลิ้นพัน ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็นะ ไปแค่นี้กันเอาเดี๋ยวให้ดูล็อกที่ตัดเสร็จแล้วนะ ครับล็อกที่ตัดเสร็จแล้วนะ นี่ก็เสร็จแล้วนะ ไม่นานนะแป๊บเดียวรถไถมันจะเร็วนะ ถ้าเราใช้คนเนี่ยมันก็จะช้าหน่อย ทั้งช้าทั้งแพงนะแต่ว่าละเอียด นะ ละเอียดแล้วก็อยู่ได้นานนิดนึง นิดนึงนะใช้ว่านิดนึงเพราะว่ามันอยู่ได้ ถ้าฝนตกเนี่ยมันก็งอกเร็วอยู่แล้วครับหญ้าพวกนี้ ก็แนะนำตัดรถไถดีกว่านะ ถ้า ในหัวรับจ้างด้วยคงรวยไปแล้วนะเนี่ยแต่ว่าไม่ได้รับจ้างนะ ของตัวเองก็ตัดกันหน้ามืดแล้วโอเค ดูอีกรอบถ้าชอบวิดีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมแล้วเจอกัน คลิปหน้า สวัสดีครับ